เอาครับสวัสดีนะครับมื้อนี้ช่องวิถีพาไปนะครับกับพาพี่พ่อน้องนะครับมาสำรวจนะครับราคางัวนะครับอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือนะครับส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับเสาร์นี้ก็เป็นเสาร์วันที่ 22 นะครับ มกราคม 2564 นะครับพี่น้อง นัดตลาดแตกคือเก่านะครับเบิ่งบรรยากาศในตลาด ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องนี้นะครับเด้อ เอาเดี๋ยวไปรับชมเลยครับผม คนกับงัวหลายพ่อปันกันนะครับเนาะ เอามาเบิ่งแม่ใหญ่ ของปลาหนวดเฮา เดี๋ยวนะครับล่อในห้อยเพิ่นมากัน ไป เดี๋ยวผมไปถามด้านในให้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ ของง่ายบ่นี่แม่นบ่
สวัสดีครับ
แม่นบ่ลูกแม่ลูก
ครับแม่นอยู่ครับ
มาเท่าไหร่นะครับอ้วนๆนี่ โอ้เอาเดี๋ยวคนยากอยู่นะครับเนาะ เท่าไหร่ก็พ่อ13แม่ลูกบ่ครับพ่อ เอาแม่ลูกเปิดไว้13นะครับนี่ ลูกจักตัวแน่ละพ่อนี่
ตัวที่แรกมันละตัวที่สองค่าท้อง
ตัวที่สองค่าท้องใส่ไหนมาละพ่อในท้อง
ครับตัวเด้อครับ
อ้วนๆดี13ในท้องผสมตัวใดครับพ่อ มีใบอยู่เนาะพ่อเนาะมีน้ำมา <laughs> น้ำมาเพิ่นแยกบ่พ่อบัดนี้
แม่75
แม่75
ลูก55
ลูก55นะครับเนาะปีแน่เด้อพ่อลูกเนาะ เอาปีแน่13นะครับโคมนี่โอ้งามงามอ้วนๆเอามาหลายบ่พ่อ10 ตัวเอาเบิ่งนะครับ เบิ่งก่อนของป๋าหนวดฟาร์มนะครับเนาะแม่นี่ ท้องมาแล้วนะครับท้องเดี๋ยวท้องใบเดี๋ยวไปถามอ้ายเพิ่นให้เด้อครับนี่ เบิ่งแข้งขา แม่อ้วนดีนะครับ13นะครับแม่ลูกเปิดไว้นี่ ไปเบิ่งต่อ ห่างกันนี่ได้พ่อ
45,000
45นะครับแม่นี่ ลูกจักตัวเหรอพ่อ2ตัวไปนี่
ลูกสองตัว
ประมาณ2ตัวนะครับเนาะ45เครื่องดำนะครับตอนนี้ไม่มีเนาะพ่อเนาะ
ผสมมาเลย
เอา
มีใบมีอย่างเดียว
อันนี้ก็ผสมแล้วคือกัน มีใบมีหลอดคือกันนะครับเนาะเอาผสมแล้วมีใบมีหลอด ประมาณ145บวกนะครับส่วนสูงง่วนแน่นนะครับเนาะไทยบ่ได้เอา เดี๋ยวแม่เง่าเด้อพ่อ
เง่า55,000
55นะครับเนาะแม่เง่าๆเพิ่นอันนี้ประมาณ160หมดเลยครับนี่อันนี้เขาผสมไปแล้วพ่อ
ครับ เขาก็ว่าสมมาแต่วันตรวจเบิ่งดอก
บ่ทันตรวจเนาะครับเนาะเอาแม่สาวด้วยเนาะพ่อแม่นบ่ โอ้ก็ได้ลูกหนึ่งเอาผู้ใดมักแม่ใหญ่ๆสูงๆสินะครับนี่ เบิ่งเอาแข้งขาดีเบิดแล้วของพ่อเพิ่น เอาแม่แดงๆนี่พ่อ
แม่แดง65,000ห้อง
65ห้องนะครับเนาะโอ้เบิ่งถ่ายใหญ่อันนี้ผสมหยังมาแล้วพ่อ
ผสม
อันนี้ก็มีใบคือกันเนาะเอามันหลายตัวนะครับมันจำบ่ได้มีใบคือกันแม่นี่ ลูกก็ลูกแรกไปพ่อได้ตัวหนึ่งไป
คนโลกกัน
ตัวผู้น่ะมาพ่อเอา นั่นนะครับลูกเพิ่นตัวผู้ได้แล้ว ผู้เฮามาเท่าไหร่พ่อ
ว่า45,000
45นะครับลูกเพิ่นเอาผู้ว่า45ไป แม่ อันนี้แม่นบ่ล่ะพ่อนี่
ผมว่ามีคิวมาก
นี่แม่นแล้ว เอาเดี๋ยวสักครู่นะครับเนาะ คุณพ่อเพิ่นนี่อยู่เดี๋ยวไป ถาม ต่อให้เดี๋ยวถามแม่ใหญ่ให้ พ่อเพิ่นอยากพ่อแม่ใหญ่เฮาเท่าใดพ่อเพิ่น
ไงว่า80,000ละ
80,000ซื่อๆนะครับบ่ทันผสมเนาะพ่อเนาะ
ตั้งแต่เขาสมมาคือสิบ่ผ่านว่าหยังล่ะ
เพิ่นสมมาบ่ทันได้ว่าผ่านเนาะพ่อเนาะเอา85แม่นั่นแม่ยาวๆแม่เนาะพ่อนี่โอ้ยตัวผู้นี่เท่าใดครับนี่
45,000บางนี่
ผู้45นะครับ ราคาห้องเพิ่นลูกสติงเล่เนาะพ่อเนาะ เอา45หลายโตนะครับนี่หมดไปแล้วพ่อของเฮา เบิดแล้ว โอ้แม่ลูกกันมาพ่อเอาไปน้ำใหม่เพิ่นต่อ เอาเดี๋ยวถามใหม่ได้ครับพ่อครับ นี่ไว้
ครับ
ว่าเท่าไหรครับแม่ลูกนี่
ห้อง65ครับ
65นะครับโคมนี่ลูกแดงดี
ครับ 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 ลูกแม่ครับ
ลูกตัวแม่ได้จักเดือนอะไรนี่
ลูก ได้5 เดือนครับ
5 เดือน
ครับ
นะครับเนาะโตที่ใดครับลูกเพิ่น
ตัวสองครับ
ตัวที่สองเอาได้5 เดือนแล้วเบิ่งเอาได้ครับผู้ใดมักแม่ลูก
ครับ
เครื่องดำนะครับเนาะ
ครับผม
เอา ฟังนั่นแม่นไหมครับเบิดไปของเราเบิดแล้วอันนี้แม่นมั้ยนี่
บ่แม่น บ่แม่น
<laughs> นี่นะครับ
แม่นครับแม่น
แม่นี่เท่าไหร่ครับนี่
ห้อง55ครับ
55นะครับ
ครับ
หนอกมาเต็มอันนี้ผสมมาไปไอ้นี่
สมนะครับ
ผสมอันไหนนี่
ผสมตัวมาเลยครับ
สมโต
ครับ
จักเดือนแล้วครับนี่
เดือน3 มื้อครับ
เดือน3 มื้อนะครับได้รอบนึงแล้วนะครับนี่ผ่านแล้วเอา ผสมมาแล้วเดี๋ยวเบิ่งถ่ายนะครับนี่
ครับ
อันนี้ประมาณ135บวก โอ้งวดแน่นนะครับก้นกันแน่นเอาเบิ่งถ่ายนะครับนี่อ้วนดีไป โอ้คนหลายเอา ฝากเบอร์โทรให้ได้วันนี้
092ครับ
092
5353ครับ 599 ครับผม
5353 599นะครับปลาหนวดฟาร์ม
ครับ
วันนี้ง่วนเนี่ยคนก็วุ่นนะครับเนาะเอามันมาได้ก็ได้ครับผม ไป ผู้ใดมักน้ำเบิ้งแต่ละตัว โอ้ เอามาเบิ้งข่างกันงามๆ
สำคัญดีแต่เยอะนี่
แม่นี่สูงยาวดีครับเท่าไหร่นะครับไอ้นี่
82,000ครับ
82เนาะครับเนาะ เฮ็ดอันนี้บ่ได้เฮ็ดเขานะครับหรือว่าเฮ็ดมาอยู่
เฮ็ดมากครับ
82นะครับเนาะลูกตัวได้หลายเพิ่นว่า
ลูกอิหยังก็ สิงเล่
ลูกสติงเล่เนาะครับเนาะได้จักเดือนก็ไอ้
ปี 4 เดือน
ปี4 เดือนนะครับเนาะเบิ่งข้อเพิ่นนะครับ หนังดี นะครับ มันตื่นตลาดเนี่ยนะครับเนาะ ประมาณ145บวกแล้วครับนี่ เครื่องดำนะครับเนาะ ผู้ใดมัก แบบนี้นะครับ แม่บอกดีเลยนี่ เงา ไอ้ฝากเบอร์โทรมาครับผม
091ครับ
091
376
376
0300
0300นะครับเนาะอยู่อำเภอใดไอ้
เครื่องในครับ
เครื่องในนะครับเนาะเอา ต่อรองได้อีกเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับผู้ใดมักงามๆใหญ่ๆต่อรองเอาได้อครับนี่ นัดนี้งัวงามเขามาหลาย แม่นั่นพ่อแล้วว่า80,000ว่าแม่ใหญ่บัดนี้
แม่นครับแม่น
<laughs> 80,000เพิ่นถามอยู่ตอนนี้เอาเดี๋ยวไปไล่เบิ่งให้นะครับ แม่80,000กับโคมนี่13ด้วยครับนี่คุณพ่อเป็นห้องไว้นะครับ ไปเบิ่งแม่ ใหญ่ๆ80,000เพิ่น นี่ได้อครับนี่ เพิ่นว่าผสมท่านได้ผ่านนะครับ แม่ใหญ่เดี๋ยวถ่ายอยู่ยโสอยู่ครับนี่ ผู้ใดมักแม่โค้งใหญ่ๆได้อครับ ไปต่อครับโอ้นัดนี้ เบิ่งนะครับพี่น้องงัววุ่นตลาดเลยครับ <laughs> ให้บ่ได้นะครับนี่ไปเดี๋ยวพาออกไปด้านนอกนะครับ งัวโค้งเดี๋ยวไปถามเบิ่งให้นะครับงัวโค้ง งัวโค้งสิอยู่ด้านล่างนะครับเนาะ ไปต่อย่านงัวเตะนะครับเนาะ จักสิเตะสิจักสิเตะสิส้น คุณพ่อเท่าใดแน่พ่อหน่อยๆจังสิ
คู่นี่เอา46,000
คู่นี่46เนาะครับสาวน้อย เอาฝาแฝดได้เลยครับนี่ <laughs> ตัวใดอายุหลายก็พ่อฟังนี่บ่ ล้อๆกันเนาะครับเนาะเอาคู่นี่40,000เบิ่งส่งต่อเพิ่นต่ออยู่บ่โดนเนาะพ่อเนาะรุ่นนี้คุณพ่อฝากเบอร์โทรบ่
จำบ่ได้เอา
เอาบ่ได้นะครับผู้ใดเบิ่งอยู่กับมาเอาอยู่โซนนี้เลยนะครับโซนด้านหน้านี่ เอา มาเบิ่งต่อโซนนี้ของพี่บ่ครับนี่ แม่นบ่ เปิดไว้เท่าไหร่พี่นี่แม่นี่
สองค่ะ
42นะครับ เพิ่งแยกลูกไปป่ะครับ
แยกลูกค่ะ
เอาแม่นี่42ราคาห้องนะครับเนาะ เอาเครื่องดำ ประมาณ145หมดแล้วครับสายหูกระทบ เอามาจากตัวเหรอพี่
แม่ลูก
แม่ลูก
แม่นั่น
แม่ลูกเปิดเท่าไหร่ครับนี่
58ค่ะ
58ลูกตัวผู้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ประมาณจักเดือนแล้วเนาะครับนี่
ลูกประมาณ5 เดือนค่ะ
5 เดือน ลูกตัวผู้ลูกประมาณตัวที่2เนี่ยนะครับเนาะบ่ท่านได้ผสมไหม อ๋อบ่ท่านได้ผสมไหมนะครับผู้ใดมักนี่ แข้งขา แม่นี่ครับได้ครับว่าเท่าไหร่ครับนี่ บ่ห่วงเพิ่น <laughs> เอา แม่ใหญ่เฮาได้ครับนี่ บ่แม่น กับแม่นี่ครับนี่บ่ เอากับผู้เนาะครับเนาะ เพิ่นเบิ่งอยู่ของเพิ่นได้มาแม่ลูกกับแม่ใหญ่นะครับเนาะ อันนี้ลูกเพิ่นนะครับนี่ ไป เดี๋ยวขอเบอร์โทรให้ โอ้ย่านเตะพี่ฝากเบอร์โทรป่ะครับผม
081
081
401
401
6651
6651เนาะครับเนาะอยู่อำเภออะไรครับพี่
อยู่เครื่องในค่ะ
อยู่เขื่องในนะครับเนาะผู้ใดมักต่อรองนี่อีกเนาะครับเนาะ
จ้าต่อรองได้อีก
เอาขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
ไปต่อรองเอาด้วยครับวันนี้ โอ้แน่นครับพี่น้องนัดนี้เดี๋ยวผมบอกไปด้านที่มันยางง่ายๆก่อนครับ มาเบิ่งแม่ใหญ่ พ่อสวัสดีครับเปิดเท่าไหร่แล้วพ่อใหญ่ๆนี่ โอ้เบิ่งนะครับพี่น้อง ว้าว สิว่าได้อุ้มเอาว่าก็โดดดีเลย เอา นะครับงัวมันเตือนงัวหน่อยนะครับเนาะ เอา
โอ้ยห้อมสิบ่ได้ลาบ
มันก็โดดดีเลยว่ะ <laughs> เอานี่นะครับน้องงัวหน่อยนะครับแห้งสีดีเนี่ย เท่าไหร่แล้วพ่อ แม่ลูกป่ะครับนี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
แม่ลูกครับ 87,000ครับ
87เอาแม่ลูกโตบังใหญ่87ได้ครับนี่ลูกตัวผู้อันนี้พ่อตัวใดพ่อหูบ่
โอ้โหครับ
เอา บ่แยกเนาะพ่อ
ก็แยกที่ครับ
ขันแต่ลูกเท่าไหร่ครับพ่อนี่
37,500
375นะครับแม่ได้พ่อบัดนี้
แม่53
53อันนี้ก็ราคาห้องเพิ่นนะครับนี่8กว่านะครับแม่ลูกประมาณลูกตัวที่2เพิ่นว่าพ่อ
ประมาณ
บ่ท่านผสมมาเนาะ20มื้อนะครับเอาสิได้รอบนึงแล้วนะครับ เครื่องดำ เบิ่งเอา 80,000 กว่าบาทนะครับนี่ต่อรองเบิ่งประมาณ150 155ครับส่วนสูงนี่ เดี๋ยวขอเบอร์โทรให้ คุณพ่อฝากเบอร์โทรให้นะครับผม ฝากบ่
ใช่ครับ
เบอร์โทรฝากบ่ฝาก
มันเป็นความเพิ่นเบอร์โทรผมจำบ่ได้
เอา เดี๋ยวนะครับเด้อรอเบอร์โทรเพื่อผู้ใดมักนำนะครับเนาะ
เอาคุณว่า
ฝากกันนะครับไอ้
นะครับ
เบอร์โทร
085 ครับ
085
494
494
2458
2458นะครับเนาะอยู่อำเภอใดครับผม
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆโอ้อุบลนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับมาจากอุบลนะครับ ลองเบิ่งนะครับผู้ใดอยู่ทางโซนนั่นต่อรองกับเพิ่นเบิ่งนะครับ ผูนี่แข้งขาใหญ่ดีนะครับนี่ ไข่ดำนะครับเนาะ เพื่อผู้ใดอยากได้พอพันธุ์น้ำบาน เอา ไปต่อครับ เอามาอีก
เอาสลับขาลงนะครับเด้อเอาไปตัดลงเสร็จก็เลื่อนออกเลยนะครับ
สวัสดีกับที่นี่ก็นะครับ สวัสดีครับได้มาว่าไอ้นั่นนี่
ป้า
นี่บ่
ที่แม่ครับ
แม่สาวน้อยนี่บ่ครับ
แม่ครับ
เปิดเท่าไหร่นะครับไอ้นี่
ที่ห้อง60,000ครับ
60,000นะครับเนาะหูพ่อไว้
ลูกท้องเคมีใบมีหลอด
ลูกทองเคมีใบมีหลอดนะครับประมาณจักเดือนแล้วไอ้นี่ ขวบไป
ว่าปีกว่าครับปี
ปีกว่าปี1 เดือนนะครับเนาะเอา60,000นะครับนี่มีใบเกิดเด้อครับแม่นี่มีใบพันธุกรรม เอาสูงประมาณนะครับเนาะวัดให้ ประมาณนะครับนี่136บวกลบอยู่เกือบ140ครับนี่ เอาเพื่อผู้ใดมัก แม่สาวหน่อยเพิ่นแม่นี่แม่นบ่าย
แม่ครับนี่คู่ที่ห้อง57
คู่นี่57เนาะครับเนาะเอาปีกว่านี่น่ายเนาะ อันนี้57ปีกว่าสวัสดีครับได้ไป
บ่ได้หยังดอก
เอา ปีกว่าห้อง57เอามันหมานครับไป เบิ่งนะครับผู้ใดมักรุ่นนี้นะครับรุ่นสาวน้อยเอา ฟังนี่แม่นบ่ายนี่
ที่แม่ท้องครับ
แม่ท้องมาไว้เท่าไหร่ครับผม
ห้อง39,000ครับ
39นะครับเนาะเอา
ท้องสติงเลย
แม่มุมเครื่องดำท้องสติงเล่มีใบเนาะอ้ายเนาะ เอามีใบด้วยครับนี่ท้องประกันท้องเลย
ครับท้อง7 เดือนแล้ว
7 เดือนนะครับประมาณ138 140ครับนี่ท้อง7 เดือนประกันท้องเลยนะครับใส่สติงเล่ไว้นะครับ เอาตัวที่ใดลายในท้องเป็น ตัวที่4ในท้องนะครับเอาผู้ใดมักแม่นี่นะครับเบิ้งแข้งขาเอา ไป แม่เง่าแม่นบ่ายนี่ บ่แม่นเอาฝากเบอร์โทรให้นะครับผม
092
092
694
694
7103
7103นะครับเนาะเอาทางเกือกในอุบลนะครับนี่ต่อรองได้อีกหน่อยเนาะ
ครับผมต่อรอง
เอาขอบคุณหลายๆครับ ไป เอาน้องพี่ป่ะครับนี่ บ่แมนนะครับเนาะไป ต่อครับเดี๋ยวหาเบิ้งเล่ขาวให้นะครับนี่ หัวมันแน่น ของพ่อป่ะครับนี่ ของน้าพี่บ่เอาเล่มันนะครับนี่ แน่นแน่ครับพี่น้องงัว นัดวันศุกร์นัดไงโอ้ ไป ถามมาได้หรอครับ รุ่นร้อยขุนก็มีนะครับเนาะ มาเบิ่งไทยเฮาเนี่ย หมู่นี่เท่าไหร่ล่ะพ่อนี่
ตัวนี้35
35
23,500
235ตัวน้อยเนี่ยพ่อ
ตัวน้อยเอา65 20,000
265เนาะครับเนาะ แม่ลูกกันบ่พ่อนี่
ตัวบักน้อย 16,500
โอ้ตัวน้อย165ได้ครับนี่เอาตัวแม่2กว่าได้ครับราคาห้องเพิ่นดอกครับนี่ เอามาสองนี่บ่พ่อมื้อนี้ เอาทายฝากพี่น้องเบิ่งนะครับนางหอยเป็นตอกอยู่ ไปอาจสิบ่ได้ขอเบอร์โทรให้ โอ้ เอา มันขึ้นปอดแล้วนะ
3,000
ขายแล้วบ่พ่อนี่
ว่า45,000ลูก
เอามาจากโตพ่อ
นี่แม่ไงแม่หนึ่ง
แม่ใหญ่กับแม่น
แม่
เอาเท่าไหร่ก็พ่อนี่แม่ท้อง
45
45 45,000เพิ่นว่าท้องกันได้มาพ่อนี่ ท้องตัวใดมาแล้วพ่อ
มันทับ พริกแดงมา
ทับพริกแดงนะครับเนาะ
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สอง
ให้ที่3มาเดี๋ยวที่
ให้43มาเจ้า44นะครับนี่ จักเดือนแล้วพ่อนี่ท้อง
ขายงัวดิ
6 เดือนแล้ว
6 เดือนนะครับเนาะ ประมาณ130ครับแม่นี่ เบิ่งไข่เอา ไข่กลางเอา40,000อยากเด้อครับนี่
งัวเลี้ยงง่ายบ่อยากจะไปเอาหยัง
40,000กว่าบาทเอาอยากได้ แม่ใหญ่เฮาเด้อพ่อ
แม่ใหญ่อะพอว่าสิเอา67
67นะครับ
ผสมเรียบร้อยนั่น
ผสมตัวใดมาเนาะพ่อนี่ผสมตัวใดมาครับ
ผมเอเค
520
เขาบ่ให้หลอดมานี่
เขาบ่ให้ใบมาเนาะพ่อ
แต่ว่าบ่ได้ลงเอา
บ่ได้ลงเอา
บ่ได้ลงเอา
ผู้ใดมักได้ครับต่อรองได้อีกตัวที่สองนี่ท้องเนาะพ่อเนาะ
ธรรมดางัวตัวนี้ห้อง75
ห้อง6ด้วยครับ
นี่ไม่ใช่ครับนี่ก็ลูกตัวที่สองมา
แข้งขาบ่มีสูงประมาณ155เอาเบิ่งเอาผู้ใดมักได้ครับสายหูเนาะครับเนาะ
หน้าเนี่ยมันออกอ่ะ
ถ่ายง่ายดี เบิ่งเอานัดนี้มันบุญเนี่ยก็ถ่ายแบบบุญนะครับพี่น้อง
46,000ประมาณ
คุณพ่อฝากเบอร์โทรให้แน่พ่อ
06
06
303
303
27
27
32 324
324
พอดาราอีกแล้ว
พ่อดารา
ธรรมดามัน75,000บ่ได้ถึงงัว
ต่อรองเหมือนครับแม่นี่ง่ายดี
งามบ่ม งัวเข้าบ่ได้เพี้ยนหยัง
ขอบคุณหลายๆครับพ่อครับไป
ใส่เขาเบิ่งอีแย่งดีผมงามบ่มีตีนเดียว
บ่มีติงนะครับเพิ่นว่า
งัวเลี้ยงง่าย
แม่ใหญ่ เนาะ นมซีนะครับเนาะ ไปต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวพาออกจากโซนนี้ก็มันแน่นนะครับมันทายยากหัวแน่น เอามื้อนี้ทายบ่ได้ก็ขออภัยไว้ก่อนนะครับพี่น้องทั้งงัวทั้งคนหลายแห้ง ไปต่อ นี่หัวโค้งกับเขาหลายโอ้ย ล่อๆเท่าไหร่แล้วพ่อนี่
ฮะ
เปิดเท่าไหร่พ่อ
รอ40,000
40,000นะครับจังสี่เนาะเอาร้อยขุนเบิ่น40,000ห้องไว้ปีกว่านี่เด้อพ่อเนาะ อันนี้มานำกันว่าพ่อข้างกันน่ะ
บ่
สี่กว่า พ่อตัวเดียวเอา เบิ่งเอาได้ครับประมาณนี้ประมาณ145นะครับส่วนสูง งัวขุนเพิ่นงัวผูเพิ่นคุณพ่อฝากเบอร์โทรบ่
ฮะ
ฝากเบอร์โทรบ่พ่อ หรือสิขายอยู่
มันบ่ได้อยู่โดนมัน
มันบ่ได้อยู่แล้วเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับ
ขันอยู่คอก
ให้ฝากพี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ขันอยู่คอกของมันนั่น
แม่นบ่พ่อ เอาเบิ่งนะครับนี่
ฝากเบอร์โทร
แม่นครับ
ที่ข้านฝากแล้วมันโทรมาถามโลด
เป็น แม่นบ่พ่อ
บัดโทรมาแล้วบัดบ่ขายโอ้เขามาบัดบ่ขาย
บ่ขายเอา นะครับนี่นั่นนี่มันเป็นทะเลงัวแหละครับนี่งัวหลายแห้ง
งัวหลาย
นัดนี่ ของพ่อบ่ครับนี่อ้วนนี่
อะไรบ่นี่
อันนี้ก็ขุนมาแล้วนะครับเนาะมันได้เต็ม ในกองไฟบ่ครับนี่ ไป ไปเบิ่งต่อ โอ้ เมาเลยครับเมางัวมื้อนี้ เบิ่งแล้วนะครับหลายแห้งแต่ละตัว หาบอลถามให้อยู่นะครับเนาะ มาเบิ่งแม่เล่ใหญ่แล้วกันครับนี่ของพ่อป่ะครับนี่
เท่าไหร่
แม่เล่นี่พ่อ
ห้องข่อยละ
เปิดเท่าไหร่แล้วพ่อ
50,000
50,000แม่เดียวนี่เนาะพ่อเนาะอันนี้เล่มันนี่เนาะพ่อ
เออ
ได้ลูกจักตัวแล้วเนาะพ่อนี่
โอ้ลูกสองโต
ลูกสองในท้องผสมมาไปพ่อ
สมมา
ผสมมันเล่คือกัน
เล่คือกัน
เอาเล่คือกันจักเดือนแล้วพ่อท้องใหญ่ๆนี่
ได้หลายเดือนแล้วล่ะ
เอาประกันท้องเลยบ่พ่อ
ประกัน
ประกันท้องเลยนะครับนี่ เล่มันตัวใหญ่ๆนะประมาณ145ไปเลยครับส่วนสูงเพิ่น
เขาให้ที่
ตำนี้บ่มีเนาะพ่อเนาะ
เขาให้42
เพิ่นให้แล้ว42นะครับเนาะ
ขายบ่ได้
ขายบ่ได้ ข้างกันแม่นบ่พ่อ ลูกสาวเพิ่นบ่
ลูกสาว
ลูกสาวนี่เปิดเท่าใดเนาะพ่อนี่
เปิด45ราคา
เปิด45นะครับราคาปีนี้นี่แม่นบ่พ่อนี่
เขาให้รอดสี่
เขาให้รอด4อายุปีกว่านี่เนาะพ่อเนาะ
แล้วปีแล้ว
เราเล่าปีเอาผู้ใดมักเล่มันตัวใหญ่ๆด้วยครับนี่คันคู่กันได้พ่อ คู่กันว่าเท่าไหร่ อันนี้ก็แม่น
แม่น นี่ก็มา
อันนี้เล่เปิดเท่าไรพ่อแม่นี่ขาวนี่
36
36ม่านสาว จักเดือนแล้วครับพ่อ
จะ5 เดือน6 เดือน
จะ สิ6 เดือนแล้วนะครับเนาะประมาณ135บวกนะครับส่วนสูงบนท้องไข่แล้วนะครับเนาะ
3 ตัว
เขาให้3กว่าแล้วนะพ่อ ผู้ใดมักเล่นะครับเบิ้งเล่นัดนี้เล่เขามาหลาย เบิ้งไทยเบิ้งครับ ไปเอาเบิ้งอีก แม่นี่เนี่ยพ่อ
แม่นี่กับแม่น
ว่าไว้เท่าไหรครับนี่
4 กว่า 4 4 5
45นะครับเนาะแม่ม่านด้วยกัน เครื่องดำได้จักเดือนแล้วครับพ่อ
3-4 เดือนเยอะ
3-4 เดือนด้วยกันใส่อันใดมาเนาะพ่อนี่
ไปบอก
เบิ่งเอานะครับ ใส่บามันไว้เนาะพ่อ ไหนมีเต้าด้วนนะครับ <laughs> ง้อเพิ่น4 ตัว มี4 ตัวเนาะพ่อเนาะเอาคุณพ่อฝากเบอร์โทรบ่
จำบ่ได้วะ
อยู่บ้านไหนล่ะพ่อ
อยู่บ้านกอน้องหว่า
บ้านก้อน้องหว่า
มีสิทธิ์
คุณพ่อสิทธิ์นะครับเนาะเอาทายฝากราคาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ราคางัวเล่มัน ครับนี่ไป งัวเนี่ย